ทีนี้โจรมันมานะครับ โจรมันคลานมานะครับ มันคลานมา ทีนี้มันแยก มันคลานแยก แกว่าแกมองไปมันเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแกว่านะครับ เห็นหมดนะครับ แกก็ลุกยองๆขึ้นนะครับ ใส่เลยนะครับ แกใส่ก่อน คนก็วิ่งมาทั้งวิ่งทั้งนี้กะว่ารถคันไหนมาในจังหวะนั้นก็คือจะโบกจะสกัดจะตรวจให้หมดนะครับบังเอิญว่ารถโจรมานะครับ รถโจรมาพอดีมันก็เลื่อนกระจกลงนะครับ เลื่อนกระจกลงแกก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็ใส่เลยนะครับ มันไม่ได้ยิงกับปืนยาวนะครับ ปืนพกนะครับหวัดดีเช่นเคยนะครับ หลังจากหยุดหน่วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ไปหาโปรตีนนะครับนะไปหาเช่นหอยที่หายากที่สุดนะครับ แถวภาคอีสานก็จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นหอยอะไรนะครับอันดับแรกเราจะแปลงร่างก่อนนะพี่น้อง เราจะถอดรองเท้านะ เพราะว่าต้องลงน้ำนะพี่น้อง ผมก็จะเอาหม้อไปใส่นะครับ เอาสักหม้อหนึ่งก็พอนะครับ ชุดก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะ ไป นี่ครับ แล้วก็เรามาเจอทุ่งกว้างนะครับนะ อันนั้นเป็นความฝันผมเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความฝันผมที่อยากจะทำแบบนั้นนะครับ เลี้ยงปลาเห็นไหมครับ นี่นะ เราเลี้ยงปลาแบบนี้นะครับนะ เราก็ทำเถียงนะครับ หรือว่าขนำตรงนี้นะครับ ขนำตรงนี้นะ เราก็จะได้ทำสะพานมานะครับทำสะพานมาแล้วก็จะทำที่นั่งจิบกาแฟนะครับ ยามเช้าตรงนี้จะบรรยากาศดีนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมทำนะครับนะผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปหาสัตว์น้ำนะครับนะก็มาอธิบายนะครับในการที่ผมออกมาแบบนี้นะครับ มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะไกลจากเพื่อนนะครับ ก็มองเห็นเพื่อนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เราต้องนำอาวุธประจำตัวประจำกายมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าบางทีบางครั้งถ้าเราไม่ประมาทนะครับ หรือไม่ผมไม่เคยประมาทนะครับ ก็เพื่อนๆที่เป็นห่วงนะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่าผมห่างจากเพื่อนอยู่ไม่กี่เมตรเองนะครับ มองเห็นเพื่อนนะครับ แล้วก็เขาก็มียามคอยเหตุเรียบร้อยนะครับนะ ก็ไปดูกันนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับไปก็ปฏิบัติหน้าที่เสร็จนะครับ ก็ลงด่านมานะครับ ลงด่านมายามว่างนะครับ นึกอยากอาหารนะครับ ก็จะมาหาอาหารให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าอาหารตรงนี้มันหาง่ายหายากนะครับ เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์แล้วภาคอีสานนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ยังหลงเหลืออยู่ นี่ครับเรามาเจอแล้ว2บ่อนะครับบ่อมันก็จะลึกนิดนึงครับโอ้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 ลมลมลมยังสิเป็นแน่นี่นี่ครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ มาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลูกแรกครับลูกแรก นี่หอยปลังนะครับ ลูกแรกนะครับ ที่เรามาหานะ โอ้ลูกสอง ลูกสาม น้ำนี่ใสมากนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำขุ่นๆมาแบบนี้นะครับ ให้รีบเก็บนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกปลิงนะครับปลิง นี่หอยปังครับหอยปังนะครับ หอยปังนะ นี่ตอนนี้ก็ได้ สี่แล้วนะครับ อันนี้ลูกหนึ่ง โอ้ ฝั่งนู้นมีไหม ผมต้องเดินเร็วๆนะครับนะปลิงนะปลิงมันจะเกาะขานะครับ เดี๋ยวผมจะพา หาวันนี้ก็มาหาหอยปลังนะครับ สิ่งที่ผมพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหานะครับ วันนี้ก็อู้ลูกใหญ่เลย อู้ลูกนี้สมบูรณ์นะครับ หอยตรงนี้โอ้มันหลบครับมันหลบ นิ่ง อันนี้สวยนะครับสวย ฮะ ตอนนี้ก็ได้ เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ ไปนะครับวันนี้ก็ได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้แล้วนะครับ นี่ นะ ก็พอแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะครับ วันนี้ก็ได้อาหารแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ หอยปลังนะครับ หอยปังมันจะเป็นสีดำๆนะครับ นี่ มีแต่อ้วนๆนะครับ ตัวอ้วนๆนะเห็นไหมครับ นี่ ก็พอแล้วนะครับ พอแล้วแค่นี้นะเราไม่ต้องเอาเยอะนะครับไปกินคนละ ลูกสองลูกก็พอ มันให้มันหายอยากแค่นั้นเองนะครับ ก็คือมันไม่ใช่อาหารหลักของเรานะครับ มันเป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริม นะเราก็เอานิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งโล่งนะครับนะเพื่อนผมก็อยู่ใกล้ๆเองนะครับกอไผ่นะครับเห็นไหมครับนะไป ก็มาไม่นานนะครับพอได้แล้วก็กลับ มาอันนี้ผมมาเก็บหอยปังนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าหอยปัง พื้นที่ของภาคใต้นะครับยังไม่สูญพันธุ์นะครับไม่เหมือนภาคอีสานนะครับภาคอีสานนี่น่าจะมีแต่หอยเชอรี่นะครับกับหอยขมหอยขมแถวบ้านเขาเรียกหอยจูบ นะครับถ้าแถวนี้เขาเรียกว่า หอยโข่ง ถึงเราใส่น้ำ แช่ไว้ก่อนนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งนะ แช่น้ำทำไมนะครับแช่น้ำให้มันคายดินออกนะครับมันจะเอาดินออกจากปากมันนะครับจากท้องจากอะไรมันก็แล้วแต่นะครับมันจะได้กินแบบว่าดึบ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 นะครับไม่กินดินติดฟันนะครับก็ว่าไป นะครับก็เนี่ยเพื่อนผมก็อยู่ในป่านี่แหละนะครับผมก็จะนั่ง พูดเรื่องราวเกี่ยวกับความหลังให้ฟังนะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับบางทีบางครั้งนะครับอาวุธประจำกายหรือประจำตัวต่างๆนะครับมันขาดไม่ได้นะครับมันจะมีอยู่เหมือนคล้ายๆว่า เคสที่ผ่านมานะครับเคสเมื่อ10 ปีที่แล้วนู่นแหละนะครับก็นานแล้วก็จะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆได้ฟังกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นความบันเทิงต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อก่อนนี่ก็อยู่ฐานเก่านะครับอยู่ฐานเก่านี่ก็จะมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเหตุการณ์นั้นก็ประมาณสัก สายๆแล้วแหละนะครับประมาณสักเกือบ 10 โมงเช้าแล้ว นะครับมันก็มี ตั้งฐานปฏิบัติการใช่ไหมล่ะนะครับตั้งฐานปฏิบัติการเสร็จทีนี้ก็มันจะมีพี่อีกคนนึงนะครับแกก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำอะไรกันแล้วแต่นะครับเมื่อก่อนนั้นผมก็ลาดตระเวนนะครับลาดตระเวนตามแนวป้องกันนะครับลาดตระเวนเป็นเขตรอยต่อติดกันนั่นแหละกับกองร้อยของพี่เขานะครับเมื่อก่อนชุดของผมเป็นชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วนะครับก็จะลาดตระเวนนะครับลาดตระเวนพื้นที่รอยต่อนะครับของกองร้อยของพี่เขานะครับวันนั้นก็ลาดตระเวนก็ประมาณเวลาเดียวกันนะครับเวลาเดียวกันทาง กองร้อยของพี่เขาแจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาว่ามีการเข้าตีฐาน นะครับเข้าเลทฐานกลางวันเลยนะครับมันเข้ากลางวันเลยนะครับนะเข้ากลางวันพอทีนี้ก็บล็อกเส้นทางนะครับบล็อกเส้นทางหนีมันนะครับชุดของผมขึ้นบล็อกเส้นทางมันก็หนีไม่ได้นะครับมันหนีไม่ได้ทีนี้มันก็วนอยู่นะครับมันวนอยู่ในพื้นที่ในบริเวณหมู่บ้านนั้นนะครับมันไปไหนไม่ได้นะครับเนื่องจากทหารขึ้นด่านหมดนะครับนั่นแหละการเคลื่อนที่เร็วของทหารนะครับมันสำคัญนะครับในกรณีที่เราเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าอยู่ในชุดไหนก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ็อกเซอร์ตัวเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าชุดของผมเพื่อนผมอะไรนะครับที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขออย่างเดียวคืออาวุธไม่ต้องขาดนะครับอย่าขาดอาวุธเด็ดขาดนะครับเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จริงนะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามนะครับเราสามารถตอบโต้ได้ทันท่วงทีนะครับมันจะเป็นการเร็วนะครับมันจะเป็นไหวพริบที่ดีในการที่ ความจำของเรานะครับ เราจำว่าเราถือปืนเราถืออาวุธนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ถืออาวุธ เราก็จะรับรู้นะครับว่าเรามีอาวุธติดตัวป้องกันตัวนะครับ ไม่ว่าจะป้องกันชีวิตทรัพย์สินของเพื่อนหรือว่าของเรานะครับ ของประชาชนนะครับ เราจะตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเราถืออาวุธนะครับ ไม่ขาดอาวุธนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ หลังจากที่ปะทะกันเสร็จนะครับปะทะกันเสร็จ ก็มันจะมีรถโจรมันวนเวียนเอาเพื่อนมันใช่ไหมล่ะนะครับ มันวนเวียนเอาเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่บนเขาที่เข้าไปยิงฐาน นะครับ พอมันลงมาที่นี่มันมาขึ้นรถนะมันมากับรถวันนั้นนะครับ ทีนี้มันก็มาผ่านด่านของพี่เขานะครับ มาผ่านด่านของพี่เขาทีนี้วันนั้นก็ มันจะมีผู้หมู่อยู่นะครับ ผู้หมู่เขาก็ลงมาจากออกมาจากฐานนะครับ ออกมากะว่าจะมาสกัด นะครับกะว่าจะมาสกัดแต่ไม่รู้หรอกว่ารถที่มาน่ะเป็นรถโจร นะครับ รถที่มาที่นี่ผู้หมู่แกลงมานะครับ แล้วก็ลูกน้องเดินตามหลังมานะครับ 2-3 คนก็วิ่งมาทั้งวิ่งทั้งนี้กะว่ารถคันไหนมาในจังหวะนั้นก็คือจะโบกจะสกัดจะตรวจให้หมด นะครับบังเอิญว่ารถโจรมานะครับ รถโจรมาพอดีมันก็ เลื่อนกระจกลงนะครับ เลื่อนกระจกลงแกก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็ใส่เลยนะครับ มันไม่ได้ยิงกับปืนยาวนะครับ ปืนพก นะ พอมันยิงปืนพกทีนี้มันก็วิ่งหนีนะครับ มันวิ่งหนีมันวิ่งแยกกระจายออกนะครับนะ พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ พอมันยิงเสร็จมันก็วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นไป แล้วก็ยิงตามหลังนะครับไอ้คนขับรถมันก็ขับรถหนีนะครับ แล้วพวกเพื่อนๆเขาก็ยิงตามหลัง นะครับ ก็มีการสูญเสียอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนั้นนะก็เหตุการณ์จบลงนะครับ เหตุการณ์จบลงผมก็ได้บล็อกเส้นทางอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้สอบถามนะครับ สอบถามเพื่อนๆว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง นะครับ ในวันนั้นก็เหตุการณ์ก็จะคล้ายๆของผมนี่แหละนะครับ ผมออกไปหากินไปหาอะไรนี่แหละนะครับ ถือปืนไปด้วยนะครับ ไปหากินในทางที่ ไปหากินเราต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่จะมาก่อเหตุกับเรา ไม่ว่าตัวเราอาจจะไปผจญ พบเจอนะครับ เป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นภัยต่อเรานะครับ เราก็ไปเจอนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์สงบก็ได้สอบถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่า วันนั้นก็ขออนุญาตออกไปนอกฐานปฏิบัติการแบบนี้แหละนะครับ แต่ไป แกไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไปเข้าห้องน้ำนะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถืออาวุธปืนไปด้วยนะครับ ไปเข้าห้องน้ำทีนี้แกก็นั่งอยู่ใช่ไหมล่ะนั่งอยู่ในป่าก็ขุดหลุมขุดอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็นั่งก็ใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ โลกส่วนตัวก็นั่ง คล้ายๆว่านั่งอยู่ในป่านั่นแหละนะครับ นั่งอยู่ในป่าก็ ทีนี้โจรมันมานะครับ โจรมันคานมานะครับ มันคานมา มันไม่ได้มาคนเดียวนะครับนะโจรมันจะมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของมันนะครับ กลุ่มหนึ่งก็ 5-6 คน นะมันคานมาทีนี้มันแยกมันคานแยกแกว่าแก มองไปมันเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแกว่านะครับ แกมองไปข้างๆแกมองไปเหล่มองแบบนี้นะครับไอ้โจรมันยังไม่ทันเห็นแกนะ มันยังไม่ทันเห็นนะครับ ก็ไม่ทันเห็นแกก็ ดักทีนี้แกเห็นแล้วว่าเป็นโจรนะครับ แกมองเห็นมันกำลังคานต่ำมานะครับ ปืนก็ เห็นหมดนะครับ แกก็ลุก ยองๆขึ้นนะครับ ใส่เลยนะครับแกใส่ก่อนนะครับอาวุธปืนทุกอย่างนะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าอยู่ในกรณีใดๆก็ตามนะครับเราอยู่ในสภาวะฉุกเฉินอยู่ในสภาวะสงครามนะครับพื้นที่จริงนะครับในกรณีที่เราเห็นอาวุธก่อนนะครับซัดทันทีนะครับเป็นผมผมก็ไม่เว้น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อผมเห็นนะครับผมจะไม่เว้นละเว้นเด็ดขาดนะครับในการ กดไม่ต้องไปหยุดหยุดหยุดโจรไหมโจรไหมทหารไหมไม่มีนะครับในจังหวะนั้นมีแค่ทหารกับโจรนะครับในพื้นที่นั้นแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกฝ่ายอะไรต่างๆนะครับบางทีเขาก็แจ้งเราเข้ามานะครับถ้าเราลาดตระเวนในพื้นที่นี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ไม่บอกนะครับนั่นคือมีแค่ โจรกับทหารแค่นั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่นะครับมีแต่โจรกับทหารที่ถืออาวุธได้ นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับในกรณีนี้นะครับไม่ว่าประชาชนอะไรต่างๆนะครับที่เขาไปป่าไปอะไรเขาก็แจ้งอยู่ตลอดนะครับอันนั้นก็คือสื่อสารกันนะครับการสื่อสารนี่สำคัญ นะครับเขาก็จะสื่อสารอยู่ตลอดนะครับในกรณีที่เราไปเห็นแล้วไม่สื่อสารนะครับก็เหมือนในกรณีพี่เขานะครับก็ซัดก่อนนะครับก็ได้หนึ่งนะครับ บนเขานั้นได้หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มันก็แยกไอ้ชุดที่มันแยกไปนะครับชุดที่มันแยกกระจายไปมันก็ปะทะกัน นะครับปะทะกัน นะช่วงนั้นผมมาทหารใหม่ๆด้วยนะช่วงนั้น นะก็ปะทะกันก็ได้เขาไปประมาณ1นะครับ1หรือ2นี่แหละนะครับก็เราก็ต่างคนต่างสูญเสียนั่นแหละนะครับของเราก็เสียไปเหมือนกันนะครับก็ปะทะกันนานพอสมควรนะครับทีนี้เขาก็ถอยนะครับเขาถอยไปมันก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าทหารเขาขึ้นด่านหมดชุดผมนี่ขึ้นด่านลาดตระเวน ไปบล็อกเส้นทางหมดนะครับวันนั้นกองร้อยก็ติดกันนะก็ได้ไปช่วยกองร้อยพี่เขาอยู่นะครับก็เหตุการณ์วันนั้นก็มีต่างฝ่ายต่างสูญเสียนะครับก็หลังจากนั้นนั่นแหละนะครับนะการที่ มันก็จะเชื่อมโยงกันมานะครับเชื่อมโยงกันมาในกรณีที่ไปไหนมาไหนนะครับเราจะไม่ทิ้งปืนเด็ดขาดนะครับไปไหนมาไหนเราจะถือปืนพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือหน้าที่ของทหารที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้วนะครับปฏิบัติให้ความเคยชินหรือคุ้นเคยนะครับในการกรณีที่ต้องถืออาวุธอยู่ตลอด นะครับในกรณีที่ถืออาวุธในพื้นที่นะครับเหมือนผมไปไหนมาไหนผมก็จะถืออาวุธไปตลอดนะครับไม่ว่าเราจะนั่งพักไม่ว่าเราจะไปหาอาหารไม่ว่าเราจะไปผจญภัยไม่ว่าเราจะทำงานนะครับไม่ว่าเราจะกินข้าวหรือจะนอน นะครับอาวุธประจำกายเราต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อเกิดเหตุเราจะได้ ตอบโต้ได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับจับปืนถือปืนให้เป็นความเคยชิน นะครับนะมันก็จะมีแต่นะครับแต่อาวุธปืนนะครับมันจะมีอยู่4กฎหลักๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับกฎของการใช้อาวุธ นะครับกฎของการใช้อาวุธนะ อาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนทุกชนิดนะครับ จงพึงระลึกอยู่เสมอนะครับ ว่าปืนทุกกระบอกมีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ นะมีลูกอยู่ในรังเพลิงพร้อมยิงอยู่ตลอดเวลานะครับ อาวุธทุกชนิดนะครับ มีลูกอยู่ในรังเพลิงตลอดเวลานะครับ นี่ มีลูกอยู่ตลอดนะครับ ในกรณีที่เราจะจับปืนใช้ปืนนะครับ เราต้องถอดแมกกาซีนนะครับถอดแมกกาซีนนะครับเคลียร์อาวุธ ต่างๆนานานะครับเคลียร์อาวุธให้เสร็จเรียบร้อย นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรก นะครับ กรณีที่2นะครับอย่าหันปลายกระบอกปืนไปทางคนหรือสัตว์ นะครับ ไม่ว่าในกรณีใด ๆก็ตามนะครับ สิ่งมีชีวิตอย่าหันปลายกระบอกปืนเข้าไปใส่เด็ดขาด นะครับนะมันเป็นเคล็ดเลยนะครับ ห้ามหันปลายกระบอกปืนไปหาคนหรือสัตว์ นะเข้าใจนะครับนะ สามนะครับนะจงพึงระลึกอยู่เสมอครับมือไม่เข้าไปในโกงไกนะครับ ไม่เข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะกดเล่นไม่กดเล่นนะครับ อย่าเอาเข้าไปเด็ดขาด นะครับ ในกรณีแบบนี้ สิ่งห้ามเลยครับสี่นี้ก็สำคัญนะครับ พึงระลึกอยู่เสมอว่าเป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่เราจะหันปืนไปเป็นเป้าหมายที่เป็นบุคคลหรือว่าเป็น สัตว์ นะครับ เป้าหมายนั้นนะครับ เป็นภัยต่อเราหรือเปล่านะครับ เราจงมั่นใจนะครับ มั่นใจว่าเป้าหมายนั้นนะครับ เป็นศัตรูของเรานะครับ เราถึงจะลั่นไกออกไป นะครับ เราต้องมองให้รู้ให้ชัดนะครับ ให้ดูดีซะก่อนนะครับ ว่าเป้าหมายนั้นเราสามารถปฏิบัติการได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเป้าหมายที่เราต้องดูนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆนะครับ มั่นใจนะครับว่าเป้าหมายนั้นปลอดภัยจริง ๆนะครับ เราถึงจะลั่นไกออกไป นะครับ มันก็มีอยู่หลักๆนะครับ อยู่ไม่กี่ข้อ นะครับ การใช้อาวุธ นะครับ ฉะนั้นนะครับบรรลุนิติภาวะนะครับในการใช้อาวุธทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พึงระลึกอยู่เสมอนะครับ ปืนมีลูกอยู่ในรังเพลิงอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าหันปืนไปในทางที่ คนอยู่ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับ แล้วก็ไม่นำมือเข้าไปในโกงไกนะครับ ไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตามนะครับ ต้องมั่นใจนะครับ มั่นใจก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย นะครับ เป้าหมายที่เราแน่ชัดแล้วว่านะครับ เราพร้อมที่จะปล่อยลูกกระสุนออกไปนะครับ เป้าหมายนั้นนะครับ เป็นศัตรูหรือว่าเป็นมิตรนะครับ ต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับในการใช้อาวุธโอเคนะครับทางนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะก็เล่ามานะครับ ก็ เล่ามาเหตุการณ์บ้างการผจญภัยบ้างก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูจนจบนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับกลับเข้าชุดก่อนชุดก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับ ก็ไม่ได้ไปไกลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็เล่ามาทั้งหมดก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ คอยติดตาม ต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามอ้ายสิงห์เสียเส้นเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ